โอ้โหเดินเป็นเพื่อนเลย
โอ้ปล่อยด้วย โอ้โห ไม่ได้เช็คเลย ไม่เลย ไม่เลยครับ 1 2ครับ3ครับโอ้โห
โอ้โหสุดทีม
กาดครับผม อูสแกลลี่สแกลลี่นี่อูสแกลลี่ หนึ่งสองสบายสบายครับผมนี่เป็น
สวัสดีครับ ผม Sscary จากทีม x10 Sport นะครับ รับเล่นตำแหน่ง controller ครับ รับหน้าที่เป็น In Game Leader ครับ หน้าที่หลักๆของผมนะครับ ก็จะเป็นการกำหนดการเล่นให้กับทีมครับ สั่งแผนในแต่ละ win แล้วก็ การตัดสินใจในจังหวะสำคัญสำคัญครับ รับหน้าที่นี้รู้สึกยังไงล่ะครับ ก็ ช่วงแรกก็รู้สึกกดดันครับ เพราะว่าไม่คิดว่าตัวเองจะทำในหน้าที่นี้ได้ แต่ก็พยายามทำให้ดีที่สุดมาตลอดครับ ตอนนี้ก็รู้สึกดีใจครับที่ผลลัพธ์ออกมาค่อนข้างดีเลย การฝึกซ้อมของพวกเรานะครับ ก็จะมีตารางครับตั้งแต่วันจันทร์ถึงศุกร์นะครับ ช่วงเที่ยงถึง2ทุ่มครับ ก็จะมีการฝึกซ้อม scrim กับทีมต่างๆนะครับ แล้วก็มีประชุมบ้างครับ เพื่อแก้ปัญหาแล้วก็ปรับเปลี่ยนวิธีการเล่นกับทีมครับ ถามว่าเหนื่อยไหมล่ะครับ ก็ จริงๆก็มีเหนื่อยบ้างครับ แต่เราได้อยู่กับคนที่เรารู้สึกสบายใจครับ แล้วก็ได้ทำสิ่งที่เรารักด้วย ก็สนุกดีครับ กำลังใจจากแฟนคลับเหรอครับ ก็กำลังใจแฟนคลับก็สำคัญกับพวกเรา X10 ทุกคนครับ ก็เวลาที่เราเจอสถานการณ์ที่ยากลำบาก แค่นึกถึงคำว่าสู้ๆครับ สู้ๆค่ะเนี่ยเราก็สู้ไม่ถอยแล้วครับ พวกเรากำลังจะมีแข่งSEA Challenger Playoff นะครับ ก็หวังว่าพวกเราจะทำได้ดี แล้วก็ได้ไปแข่งระดับ Master อีกครั้งหนึ่งครับ ก็ไม่ว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไงก็ฝากทุกคนติดตามแล้วก็ส่งกำลังใจให้ x10 esports ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ